สวัสดีครับผมนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับน้าหนึ่งคันแข็งจากช่องเหยาะแหยะฟิชชิ่งนะครับ อ่าวันนี้ ผมมาคนเดียวเนาะเดี๋ยวทีมงานตามมาตอนเย็นนะครับ อยู่กันที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ จังหวัดระยอง นะหมายสนามแข่งเก่านะ วันนี้ก็จะมาเปิดรายการแบบชิวๆนะครับ เพราะว่าปลาก็กินชิวๆเหมือนกัน ไปเราไปดูเมื่อสักครู่ก็ได้ปลานิลตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ได้ปลานิลมาแล้วตอนนึงปลานิลเล็กๆประมาณ สามสี่ นิ้ว แล้วก็เมื่อสักครู่ก็ ปลานิลครับประมาณไซส์ฝ่ามือครับ ไซส์ฝ่ามือครึ่งโลนี่แหละมั้งประมาณนั้นแหละ หลุดครับ ลืมไปว่าตัวเองใช้ตัวเบ็ด ศูนย์จุดแปด เพราะเมื่อก่อนผมใช้เบอร์สองเบอร์หนึ่งนะครับ ตอนนี้มาเปลี่ยนมาเป็น หนึ่งจุดแปด เอ้ย ศูนย์จุดแปด นี่ก็ตะเพียนกินจัดเลยครับ ครับ ตำแหน่งหน้าที่ผมอยู่เนาะเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง วันนี้ครับลงเบ็ดห้าคันนะครับ ลงเบ็ดห้าคันนะครับผมอยู่ฝั่งแพสุดท้ายนะครับ แพสุดท้ายอ่าอันนี้เรียกแพอะไรก็ไม่รู้จักเหมือนกัน ฝั่งนู้นก็จะเป็นแพเยอะแยะเลยครับ หกแพเท่าที่นับได้นะครับตอนนี้หกเจ็ดแพ ฝั่งนู้น วันนี้นักตกปลานะนะนักตกปลาก็มากันเยอะครับ เนาะ ตอนที่ลงแรกๆเนี่ยเปลี่ยนเหยื่อแทบไม่ทันเลยครับตะเพียนกวนจัด ตอนนี้ก็เริ่มห่างๆแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมในคลิปเลยครับผม ดูแล้วนี่มั้ง เอาละครับผมคุณผู้ชม ปลานิลครับปลานิลครับ นั่นนะตักมา ไปดูอ่ะ หวานแน่ๆช่วงนี้ ครับ
สวย สองตัวเลย โลมันก็เกือบเกือบโลนะ
ดูครับผม และไซโลเหรอประมาณโลโลนิดๆ นี่ครับคุณผู้ชม ปลาตะเพียนน้อยตายหมดก็ละ ครับปลานิลครับ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเย็นของวันแรกนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะอยู่กันอีกวันหนึ่ง คืนนี้คืนหนึ่งครับพรุ่งนี้ก็น่าจะประมาณครึ่งวันนะครับ แล้วก็มีนานานักตกปลาทยอยมากันเยอะครับ บรรยากาศในยามเย็น สวยๆครับ ครับผม เชฟเจดครับหลังจากที่เลิกงาน
เลิกโอมาครับ
เลิกโอกลับมาเนาะ
ตามมาครับ
มาสะดึกเลยครับผมมาเกือบสามทุ่ม
แต่เราก็มานะครับ
นี่ครับมามาย่างปลาชะโดให้กินนะครับ เชฟเจดเชฟเจด ควันขึ้นแล้วครับปลาชะโด
ไม่มีเกลือนะครับ เขาบอกว่าอร่อยมากครับอย่าทุกก่อนนะครับเดี๋ยวจะบอกว่ารสชาติเป็นยังไง
นี่
เพราะผมเคยกินมาแล้วครับ ย่างสดๆเลยครับ หาที่ไหนไม่ได้ครับบรรยากาศแบบนี้ ถ้าไม่ได้มาด้วยด้วยตัวเองนะครับ คุณจะไม่รู้ว่ามันบรรยากาศมันดีแค่ไหน ครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับเบ็ดผมอยู่นู่น
ครับคุณผู้ชม หลังจากที่เราย่างปลา ชะโดเสร็จนะครับ
อิ่มกันที่เรียบร้อยแล้วครับ
อาจารย์เจก็จัดการ แยกชิ้นไปเป็นที่เรียบร้อย เมื่อสักครู่ก็ไปขี้ครับไปขี้ได้ปลานิลมาตัวหนึ่ง มีดสับเลยครับผม ปลานิลไซส์ครึ่งโล พูดพูดเหมือนพูดเหมือนตัวใหญ่ครึ่งโลแค่ห้าขีด <laughs> พูดจนตัวใหญ่เลยนะครึ่งโล นี่ครับ ย่างสุกแล้วแต่ก็ไม่มีใครกิน เอาไว้กินพรุ่งนี้เช้าแล้วครับเสบียงตอนเช้านะ แต่นี่กลางคืนครับปลาก็เงียบเงียบกลางคืน นี่ครับ ชุด ดอนฟินของอาจารย์เจตเขา อาจารย์เจตเบ็ดง้างครับผม สับปลาที่ฟันปลอมหลุดนะ เสียดายครับวันนี้บอยปาเก็ตไม่ได้มาด้วยกับเจมเมนออน บุคลากรคนสำคัญของช่องเราติดภารกิจครับผบ.ไม่อนุญาต เดี๋ยว จะได้ปิดคลิปไว้คืนนี้ของไว้คืนนี้ของแค่นี้พอนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะเจอกันอีกรอบนึงนะครับ อาจารย์มีอะไรจะฝากกับท่านผู้ชมหรือเปล่าครับผม
สงสัยวันนี้จะกินแห้วครับผม เงียบมากครับตัวนี้ แต่คนกินจัดเลยตอนนี้ ถั่วตัดอร่อยมากครับผม
อะไรนะ
<laughs> ถั่วตัด
ถั่วตัด กินจัดครับกินจัด โอเคครับเราไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าเลยนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เป็นเช้าวันที่สองนะครับ เมื่อคืนเงียบกริบเลยครับ แต่ก็ยังมีปลาตะเพียนมาแวะเวียนมาชมนะครับ เป็นครับผมจานเจ็ดเบ็ดงานครับ
ครับผม เดี๋ยวจะกลับไปทำโอต่อครับตัวนี้ ติดลมแล้วติดลมแล้วนะ ขับรถครึ่งชั่วโมงทันไหมเนี่ย
นะครับ ตะเพียนมาแต่เช้าเลยครับ โอเคครับผม สำหรับวันนี้อ่าน้าก็ได้มาแล้วครับปลานิลครับ ใสสวยๆครับ โชว์ปลานะครับผมโชว์ปลาหน่อยครับ นี่ใส่ฝ่ามือเลยครับผม
ฝ่ามือนะ
กำลังจะปิดคลิปเลยโอ้โห โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกระชังของเรากัน นี่นะครับ สำหรับวันนี้เนาะ วันนี้ปลากินกุ้งนะครับ หน้านี้เนาะ เมื่อคืนก็เงียบเลยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ต้องขอจบคลิปไว้เท่านี้นะครับ ส่วนทริปหน้าเราจะไปไหนฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ขอบคุณครับ